เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จัดโครงการแสดงความยินดี ในพิธีมอบเสื้อฝึกประสบการณ์วิชาชีพ นิสิตชั้นปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2564 หลักสูตรสาธารณสุขศาสตรบัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาโภชนศาสตร์ การกำหนดอาหาร และอาหารปลอดภัย หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อม และหลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.สุมัทนา กลางคาน คณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์ เป็นประธานในพิธีมอบเสื้อฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และกล่าวให้โอวาทแก่นิสิต โดยมีนิสิตชั้นปีที่ 3 ทั้ง 4 หลักสูตร เข้ารับเสื้อฝึกประสบการณ์วิชาชีพ จำนวน 279 คน คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรสาธารณสุขศาสตรบัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาโภชนศาสตร์ การกำหนดอาหาร และอาหารปลอดภัย หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อม และหลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ซึ่งเป็นสาขาที่เปิดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นการสาธารณสุขชุมชน โภชนศาสตร์ อนามัยสิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัยและความปลอดภัย ตามธรรมเนียมปฏิบัติ พิธีมอบเสื้อฝึกประสบการณ์วิชาชีพ นิสิตชั้นปีที่ 3 จะมีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีการศึกษา ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่านิสิตชั้นปีที่ 3 ได้ศึกษาเล่าเรียนมาจนถึงจุดนี้ มีทั้งความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่น ซึ่งเสื้อฝึกประสบการณ์วิชาชีพนั้น เปรียบเสมือนเอกลักษณ์ในหมู่คณะ ความสามัคคี และบ่งบอกถึงความเป็นวิชาชีพของแต่ละหลักสูตร ในการนี้มีผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และตัวแทนนิสิตชั้นปีที่ 1 ถึง 2 เข้าร่วมแสดงความยินดี ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 5 และบริเวณลานพระบิดา คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม